ใส่มึงยังไม่จบอีเลียดเลือกตั้งก็จบไปแล้วมึงบันปลือฮะ มึงบันปลือกับปีสาวคนนี้มึงนักนะ อีจูลี่คนนี้เคยอยู่ในหัวจิตหัวใจมึงมั่งมาอีเลียด เลือกตั้งก็จบไปแล้วมึงไม่พอใจมึงก็ไปฟ้องเอาฮะ มึงไปฟ้องกกตเลยถ้ามึงว่ากูชอบมึงอะเออ มึงปีเทื่องกูกับแพ้พวกมึงกับแพ้เบอร์แพ้ตังโคนเลยมึงมาลบทำไร มึงไปลองกกตเลยอีเลียดมึงอีไปลองกลกปอซอลนอมึงก็ไป ไปอสมกันก็อย่างดีก็จีดยุ่งได้นามึงอีเบลอ มึงมา มึงมาหน้าบ้านกูมามึงอย่าปากดีอยู่ในตัวซับมึงมาอีเลียดมึงมาหน้าบ้านกูมา กูไม่ไป บ้านมึงกูไม่ไปมึงปล่อยแมวมาครอบกูเดี๋ยว มึงไม่เหมือนเพื่อนอยู่กันลาว มึงมาแต่มึงมาหน้าบ้านแต่กูตบเอาฟันทองมึงจะอีเลียดมา เออกูต่อยสักสิบหลุมหนึ่ง กูต่อยสักสิบหลุมหนึ่งมึง มึงหนึ่งกูสิบเงาไม้มึงโซ่ไม้ มึงมาอีเลียด มึงปั่นปลือมึงเมนกูเป็นพีมึงแล้วเหรอมึงแต่เอามาหลบเหลืองนี่นะ เจ้าบ้านเจ้าเมืองมึงไม่บัดซีเจ้าบ้านเจ้ามึงมาหลบกันเองพี่น้องเออ มึงไม่จำนึกมึงไม่เคยจำนึกเลยเตดินมึงอยู่อะแต่พอเท้าง่ายมึงปลุกบ้านอยู่ตอนนี้ดินกูอยู่ซ้ำปลอกมึงไม่เอาคืนกูอะ นี่แต่มึงได้ลอยหน้าลอยตาตัวนี้มึงใครไปประกันตัวมึงอีเลียดมึงคิดมั่งไหมได้ไม่ใจพออีจูลี่คนนี้ มึงติดล้างไปแล้วปลานี้ มึงทำแม่เท้าตาย มึงทำแม่เท้าปลัดตอนดีปลีอีเลียดเออมึงจำนึกบ้างไหม พี่น้องกันนี่ พวกมึงกับแพ้กู ปีเทือง มันว่าปีเทืองไปลักไส้มาจริงไหม มึงออกไส้พวกกูอีเลียดปีเทืองไม่บอกก็ไม่ได้ลักที่แกยิบมาเจ้ยเจ้ยอีเบลอ มึงมามึงอย่าปากดีมึงมาหน้าบ้านกูมามามาตอนนี้มึงเดินมาตามมึงเดินมาตามมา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 